ข้อปฏิบัติบางอย่างที่ควรเน้นเป็นพิเศษเกี่ยวกับโภคทรัพย์ข้อคอ ในแง่รัฐ พระพุทธศาสนามองเห็นความสำคัญของทรัพย์ในสังคมของชาวโลกว่า ความจนเป็นความทุกข์ในโลก ความยากไร้ขาดแคลนเป็นสาเหตุสำคัญของอาชญากรรมและความชั่วร้ายต่างๆในสังคม เช่นเดียวกับความโลภและสัมพันธ์กันกับความโลภด้วย และถือว่าเป็นหน้าที่ของรัฐหรือผู้ปกครองบ้านเมือง ที่จะต้องคอยเอาใจใส่ดูแลจัดสรรปันทรัพย์ให้แก่เหล่าชนผู้ไร้ทรัพย์ไม่ให้มีคนจนยากขัดสนในแผ่นดิน คือมุ่งช่วยพร้อมกับส่งเสริมความขยันไม่ให้จนเพราะเกียจคร้าน ซึ่งทั้งนี้ย่อมต้องอาศัยวิธีการต่างๆประกอบกัน และตามที่เหมาะกับสถานการณ์ เฉพาะอย่างยิ่ง การเปิดช่องทางสร้างโอกาสให้ทวยราษฎร์ทำมาหาเลี้ยงชีพเจริญก้าวหน้าโดยสุจริต การส่งเสริมอาชีพ การจัดสรรเกี่ยวกับทุนและอุปกรณ์ ตามหลักราชสังคหวัตถุสี่ และการควบคุมป้องกันไม่ให้มีอธรรมการ คือ การทำการและวิธีการทั้งหลายที่ไม่ชอบธรรมไม่เป็นธรรม มีการเอารัดเอาเปรียบกันเป็นต้น โดยที่รัฐควรถือเป็นหลักการว่าการลดหมดไปของคนยากไร้เป็นเครื่องวัดความสำเร็จได้ดีกว่าการเพิ่มขึ้นของคนร่ำรวยและให้การลดหมดไปของความขัดสนนั้นเป็นผลของการจัดการทางสังคมที่ไม่ละเลยการพัฒนาคน หมายเหตุ หลักราชสังคหวัตถุ คือสังคหวัตถุของพระราชา หรือหลักการสงเคราะห์ประชาชนของนักปกครอง ได้แก่ 1. สัตสเมธะ ฉลาดบำรุงธัญญาหาร 2. ปริสเมธะ ฉลาดบำรุงข้าราชการ 3. สัมมาปาสะ ผูกผสานรวมใจประชาด้วยการส่งเสริมสัมมาชีพให้คนจนตั้งตัวได้ และ 4. วาจะไปยะ มีวาทะดูดดื่มใจ